ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม จุดระเบิดก็ที่กำบังจุดระเบิดก็ที่กำบัง จุดระเบิดก็ที่กำบัง3 2 1อย่าเพิ่งออกมานะครับอย่าเพิ่งออกมานะครับอย่าเพิ่งออกมานะครับ
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานตรวจพิสูจน์และเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ประกาศเตือนให้ผู้ที่มุงดูเหตุการณ์ระเบิดที่ลานจอดรถหน้าบ้านเช่าเลขที่ 49/1 ที่อยู่ใกล้กับซอยราษฎร์อุทิศ 27 เขตมีนบุรีใกล้กับสุเหร่าทรายกองดินหาที่กำบังก่อนจะปฏิบัติการใช้ปืนแรงดันน้ำตัดวงจรระเบิดไปบอมจำนวน 5 ลูกที่ตรวจยึดได้ในบ้านเช่าหลังนี้การตรวจยึดระเบิดไปบอมสืบเนื่องจากเหตุระเบิดหน้าบ้านหลังดังกล่าวและมีผู้เสียชีวิต2รายคือนายเกรียงไกรสินอำนวยและนายบุญเลื่อนปิ่นตาขณะที่กำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i โดยข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นที่พักระเบิดโดยผู้เสียชีวิตทั้งสองคนกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับเข้าบ้านพักเพื่อจะลำเลียงระเบิดไปบอมไปส่งให้กับชายสองคนที่จอดรถตู้รอถนนทางเข้าบ้านแต่พอถึงหน้าบ้านรถจักรยานยนต์ได้เสียหลักล้มลงระเบิดจึงทำงานทำให้ทั้งสองถูกแรงระเบิดฉีกร่างกระจัดกระจาย หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ EOD เข้าตรวจสอบพบระเบิดไปบอมตกในที่เกิดเหตุอีกหนึ่งลูกจึงทำการเก็บกู้หลังจากนั้นได้เข้าตรวจสอบบ้านเช่าหลังดังกล่าวพบระเบิดชนิดเดียวกันอีก5ลูกซุกซ่อนในบ้านพบถังแก๊สปิกนิก6ถังแกลลอนน้ำมันจำนวนหนึ่งจึงได้กันพื้นที่และขุดหลุมลึก1เมตรและนำวัตถุระเบิดทำการตัดวงจรและเก็บกู้ที่ลานจอดรถหน้าบ้านไว้สำเร็จ โดยพันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญผู้กำกับกลุ่มงานตรวจพิสูจน์และเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ระบุว่าระเบิดไปบอมที่พบเป็นชนิดทำเองโดยใช้ท่อแป๊บเหล็กขนาด6นิ้วยาว1ฟุตใช้ดินดำเป็นส่วนประกอบซึ่งหากเกิดการและแรกระเบิดชนิดนี้จะทำงานแม้ว่าจะไม่มีสายจุดตาม นอกจากนี้จาก EOD ว่าระเบิดชนิดนี้ระเบิดที่เจอพื้นที่3ชายแดน ซึ่งรัศมีทางถึง10 เมตรข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนสถานีนครบาลมีนบุรีของพื้นที่ระบุว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเคยมีเหตุการณ์ตายบ้านเจ้าของได้เป็นบ้านเช่าโดยมาเช่าได้เกือบเป็นคน 5-6 คนแวะมาบ้านในเคียงมักพบรถตู้จักรยานและรถยี่ห้อฮุนไดเข้าออกบ้านเช่าหลังนี้อยู่ตลอด ส่วนผู้ที่มาเช่านั้นไม่สุงสิงกับใครเกิดเหตุคนอยู่ได้หลบหนี ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาเพื่อสอบสวน สำหรับระเบิดไปบอมตำรวจบาลบางเขนตรวจยึดได้เมื่อวันที่ 22 มกราคมและเคยมีคนร้ายใช้ก่อเหตุปาใส่บ้านนายณัฐพลทิพย์สุวรรณแกนนำกปปส.เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์และที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ณัฐพงษ์ทำแท้ถ่ายภาพสมเกียรติ นุน TNN24 รายงาน